มันเหมือนฝันร้ายเลยคุณมีขนมอยู่ใต้จมูกของคุณแต่คุณใช้มือมันคว้ามันไม่ได้นั่นจะทำให้คุณไม่อยากตื่นมันเลยและฮีโร่ของพวกเรากำลังเผชิญกับความสยองขวัญนี้ มันมีเหรอ อร่อยหอมราดซอสไหมล่ะ เริ่มต้นได้ไม่เลวเลย หยิบไพ่ของนายมาแล้วมาดูกันว่าใครจะได้อะไรว้าวในรอบแรกผู้โชคดีคือเท็ด และเขาก็คว้าอาหารได้ทั้งสองมือเลยซูซี่ก็ใช้ได้แค่มือเดียวอ๋อมันก็อาจจะไม่แย่ก็ได้ แต่ลูซี่นะสิเธอใช้มือไม่ได้ฉันสงสัยว่าเธอจะทำอะไรกับมันดีนะที่เท็ดอยู่กับเราในวันนี้เขาพร้อมที่จะให้กำลังใจเพื่อนๆของเธอแล้วดังนั้นสาวๆอย่าท้อแท้ ยังไงล่ะก็ทำให้เธออารมณ์ดีขึ้นไหมถ้าไม่แล้วก็ดูต่อไปสิตอนที่เท็ดกินโอ้เป็นภาพที่น่าดูมากๆเขาอาจจะอยู่ในคณะละครสัตว์เลยก็ได้แต่หมายถึงอยู่ในกรงนะ ยังไม่ถึงนาทีเลยบะหมี่ก็หมดแล้วเร็วอะไรขนาดนั้นน่ะ นั่นคือสิ่งที่ความหิวทำกับผู้คนเท็ดอย่าบอกนะว่านายยังหิวอยู่นะ และอย่ามองข้ามไปที่ซูซี่ด้วยโอ้ยเพราะนายจะไม่ได้กินอะไรเลย ว้าว เธอจะเห็นการแย่งบะหมี่อย่างดุเดือดแบบนี้ในช่องของเราเท่านั้น ซูซี่ทำให้เท็ดยอมแพ้และเธอชนะไป ถึงเวลาอาหารแล้วแต่เดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรเนี่ยแบบนี้จะทำให้เธอใช้เวลากินบะหมี่เป็นชาติเลยนะ ซูซี่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ ทำได้ดีมากแบบนั้นดีกว่าเยอะเลย มันอร่อยกว่าสำหรับเธอด้วยและสนุกกว่าสำหรับพวกเราด้วย อย่าหยุดกินก็พอ ปากของเท็ดเริ่มน้ำลายสอแล้ว อย่ามาบอกฉันนะว่าเขาหิวอีก และนึกว่าเขาจะพยายามช่วยซูซี่กินให้หมด ไม่ใช่แล้วเหมือนเพื่อนแท้ไหมเนี่ย ฉลาดดีนะที่ตัดก้น แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเกิดซูซี่เห็นว่า อ้าวรู้ตัวว่าโดนเอาเปรียบ นั่นไม่ได้ดีเลย น่าจะหยุดให้เร็วกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเกิดขึ้น ใครต่อไปล่ะลูซี่เหรอ ทุกคนจำได้ไหมว่าลูซี่ต้องกินโดยไม่ใช้มือใช่ไหม หวังว่าเธอจะไม่ลืมนะเธอทำได้ดีเลยทีเดียวมันช้าแต่เธอจะรีบไปไหนล่ะ ลูซี่ลูซี่ลูซี่แต่ไม่ว่านายจะเชียร์ทุกเธอขนาดไหนเธอก็คงจะไม่น่ากินเร็วไปมากกว่านี้ งีบหลับหลังจากกินมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เลยนะดีด้วยซ้ำ เอ้าตื่นได้แล้ว บางทีลูซี่จะกินเสร็จแล้วก็ได้แต่ดูเหมือนว่าเธอจะยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำ เห็นได้ชัดว่าเท็ดไม่พอใจกับสิ่งนี้เขาจึงรีบที่จะไปช่วยเขา เขาเป็นปรมาจารย์ในการกินเส้นอย่างรวดเร็วและพร้อมที่จะป้อนอาหารให้ใครก็ตาม ลูซี่เธอไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเลยเพียงแค่อ้าปากเท่านั้นเท็ดไม่ต้องใช้ตะเกียบด้วยซ้ำ เขาเคี้ยวด้วยอาหารได้เร็วกว่าด้วยมือของเขาเอง แต่ลูซี่ไม่สามารถเคี้ยวได้เร็วเท่าเขานะสิ ดูเหมือนว่าเธอจะมีปัญหานะเนี่ยและตอนนี้เขาก็ต้องจ่ายราคาสำหรับมันแล้วตอนนี้เลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ยปกคลุมไปด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยว โอ้กลิ่นหอมอะไรขนาดนี้มันทำให้ปากของฉันน้ำลายไหลไปหมดเลย โอ้ใครจะคิดล่ะเท็ดโชคดีอีกแล้วเขาได้กินด้วยทั้งสองมือ เอามือเดียวเหรอมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ ส่วนซูซี่จะดีกว่าถ้าเธอเอามือไปไว้ข้างหลังแล้วกินทันที เพื่อหลีกเลี่ยงในการทำผิดกฎครั้งนี้โดยไม่ตั้งใจ เท็ดยิ้มกว้างมากเลยเขาพร้อมที่ทำมันแล้วแต่เขาก็มีเครื่องตัดพิซซ่าด้วยเพื่อตัดขอบพิซซ่าแล้วคงความฉ่ำไว้อยู่ตรงกลาง ฉันสงสัยว่าคนที่ชอบขอบพิซซ่ากรอบๆน่ะ มากกว่าพิซซ่าหรือเปล่านะ นี่อะไรเนี่ยฮูลาฮูปเหรอ สำหรับซูซี่หรือว่าเป็นรางวัลปลอบใจ เธอคงจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แฮะ เอาละเท็ดก็คงจะไม่ยอมที่จะแบ่งให้คนอื่นแน่นอนโดยเฉพาะที่พิซซ่าที่ฉ่ำและอร่อยขนาดนี้เขาตัดสินใจว่าเขาจะกินมันคนเดียว และด้วยความเร็วที่เร็วมากๆมันหมดหมดแล้ว และมันก็หมดจริงๆฉันสงสัยว่านั่นมันสถิติโลกหรือเปล่านะ ตอนนี้ถึงคราวลูซี่แล้วแต่ทำไมใช้มือทั้งสองล่ะกฎบอกว่าใช้ได้แค่เดียวขอบคุณที่เตือนนะเท็ด ว้าวสุดยอดมากนั่นเป็นวิธีที่ดีมากเลยนะ แต่ว่าถ้านายคาดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งจากลูซี่จะดิ้นรนจากความช่วยเหลือของนายแล้วก็
Yeah.
ทำได้ดีมากๆเลยทำได้แค่ปรบมือเท่านั้นแต่ซูซี่นั้นมี challenge ที่ยากกว่านั้นมาก เธอจะทำมันยังไงล่ะเนี่ย เขาก็เริ่มได้ดีเลยนะแต่จบไม่ดีเลย แล้วพิซซ่าแสนอร่อยก็หล่นอยู่บนพื้น จะทำยังไงล่ะเนี่ย มีปัญหากันแล้วเรา ไม่เป็นไรนะซูซี่อย่าร้องไห้เลยถ้ามีเพื่อนดีๆรอบตัวปัญหาต่างๆก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกซูซี่พร้อมที่จะแบ่งปันพิซซ่ากับเธอแล้วเธอกังวลไหมล่ะพิซซ่านั้นถูกกัดไปเรียบร้อยแล้วทำตามเทสซี่เขาไม่มีวันปฏิเสธหรอก ต่อไปเป็นไงล่ะ เค้กเหรอ และเป็นเค้กที่ใหญ่และสวยงามมากๆช่างเป็นอะไรที่วิเศษจริงๆโอเค รีบหยิบ card ของเธอมาสิ ฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้วใครโชคดีรอบนี้โอ้ลูซี่ได้กินทั้งสองมือเหรอ เธอสมควรที่จะได้แล้วมันนะ ซูซี่ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะมันเป็นรางวัลของเธอไปเธอพลาดพิซซ่าไปนะ แต่เท็ดนะสิ อดกินเลย โอเคลูซี่ลุยมัน ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะเริ่มจากเบอร์รี่ฉ่ำๆอร่อยๆก่อน แล้วเราจะกินอะไรกันล่ะสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แบล็คเบอร์รี่ ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งที่สวยงามขนาดไหนมันก็น่ารับประทานสุดๆอะไรตอนเนี้ย sponge cake ว้าวสุดยอดเลย ไม่ต้องเขินนะเอาจัดการให้เต็มที่เลย ใช่แล้วดูจากภายนอกมันก็ดูไม่ดีนะแต่ซูซี่นั้นดูมีความสุขสุดๆรีบกินให้หมดคนอื่นก็อยากกินเหมือนกัน ลูซี่กำลังจะกินหมดแล้วคนอื่นก็เริ่มได้เลย นั่นแหละดีมากเลยซูซี่ไม่ผิดหวังเลย เธอตั้งจังหวะได้ดีที่สุดขาในตาของซูซี่แล้ว เธอพยายามที่จะสร้างความประหลาดใจให้กับพวกเราและความคิดที่แปลกๆตลอดเลย ว้าวฉันก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน ซูซี่ไปเรียนนินจามาเหรอเนี่ยนี่คือวิธีที่นินจามันใช้กันเลยนะในการกัดเค้กนะ เท็ดลูซี่พวกเธอควรที่จะอยู่ห่างจาก ซูซี่ไว้นะ ระวังหน่อยล่ะซูซี่หลังจากพิซซ่าที่พลาดไปเธอก็เปลี่ยนกลยุทธ์ และมันก็ใช้ได้ดี อร่อยนะกินให้อร่อยเลยแต่อย่าลืมเก็บดาบของเธอล่ะมันทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจ เท็ดกลัวมันจนลืมกินเค้กของเขาเลยแต่เขาจำได้ว่าเขาต้องไม่ใช้มือเช่นเดียวกับลูซี่ เท็ดตัดสินใจที่เริ่มกินด้วยเบอร์รี่ก่อนมันเป็นส่วนที่ง่ายมากเลยและเขาตัดสินใจที่จะทำอะไรต่อไปนะฉันรอแทบไม่ไหวแล้วและสิ่งที่ฉันคิดก็เป็นจริง สู้ต่อไปนะเท็ด มันอร่อยใช่ไหมล่ะ เป็นวิธีที่แปลกที่สุดแต่นายจะหวังอะไรจากคนแบบนี้ล่ะ คนที่เขาใช้มือไม่ได้ใช่แล้วล่ะลูซี่เขาทำได้ดีกว่าเธอด้วยซ้ำ นายกินได้อร่อยมากจนลูซี่เริ่มอยากอาหารอีกครั้งเท็ดเธอได้แบ่งพิซซ่ากับนายบ้างไหมล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่สมบูรณ์แบบแล้วที่จะแบ่งพิซซ่ากับเธอ ต่อไปก็ถึงตาเฟรนช์ฟราย ฉันก็อยากกินอะไรแบบนี้เหมือนกันแหละจากความหวาน เปิดไพ่สิ ในรอบนี้ซูซี่จะแสดงให้เห็นวิธีการกินเฟรนช์ฟรายด้วยทั้งสองมือ เท็ดได้แค่อันเดียวแต่ลูซี่นะสิ เราเชื่อใจในเจอเธอนะฉันหวังว่าจะไม่มีใครหิว และแน่นอนว่า ซูซี่จะตัดสินใจที่รักษามารยาทที่ดี ผูกผ้าของเธอไว้ที่คอ แล้วตอนนี้เธอก็เริ่มได้แล้วเปิดซอสบาร์บีคิวแล้วจุ่มเฟรนช์ฟรายลงไป เธอรออะไรอยู่ล่ะกลิ่นหอมไหม ฉันพยายามได้เลยว่ามันต้องอร่อยมากๆนั่นแหละซูซี่ สุดยอดที่สุดเลย เอาละ เฮ้ยเร็วหน่อยไม่งั้นเพื่อนไฟของเพื่อนนายจะเย็นหมดนะ เธอจะไม่ทำอะไรเพื่อมิตรภาพเหรอ อย่างน้อยก็ลืมมารยาทไปเลย ครับอย่างน้อยพวกเราก็จะเร่งเครื่องได้หน่อยเราทำได้อยู่แล้ว ทำได้ดีมากซูซี่เธอเป็นเพื่อนแท้เราจะไม่หิวกับนายแล้ว โอ้ ฉันคิดว่าฉันพูดเร็วไปหน่อยนะไม่เป็นไรหรอกเชดอย่าโกรธเลยทุกคนก็เป็นกัน ทำไมต้องโกรธขนาดนั้นล่ะโอซูซี่กลัวมากจนขว้างซอสที่ยังไม่หมดไปใส่นาย บางทีเธออาจทำให้นายใจเย็นลงก็ได้นะ โอ้ยเทสใจเย็นๆสิเราไปกินเฟรนช์ฟรายกันเถอะจำได้ว่านายใช้ได้แค่มือเดียวนี่เปิดซอสไงเลยเนี่ยอ๋อเข้าใจแล้วก็ไม่แย่นะ ตอนนี้ถึงคราวเฟรนช์ฟรายแล้วว้าว น่าเป็นการหลอกกันนี่หว่า ทำไมต้องกินเฟรนช์ฟรายเปล่าๆล่ะเนี่ยในเมื่อนายมีซอสอยู่ดีกว่าเยอะเลยเกลือในหุ่นในหมด ทำได้ดีมากแชทแต่ฉันจะไม่นำนายให้ทำซ้ำอีกนะ อะไรนะนายยังกินไม่หมดเหรอยังมีเฟรนช์ฟรายอีกอันนึง กินได้หมดแล้วแล้วโอ้นายก็อยากโดดเด่นเหมือนกันใช่ไหมล่ะแต่แทนที่จะกินเป็นปากของนายนะเธอก็เล่นโยนแล้วก็ตกไปที่ตาเลยล่ะ เจ็บไหมล่ะ คนจะต้องฝึกฝนมากกว่านี้อีกแล้ว และถึงสำหรับอันที่น่าตื่นเต้นที่สุด ลูซี่จะจัดการกับมันยังไงเหรอเนี่ย ทำเบิร์ดซอสก็ไม่ได้ง่ายเลยโดยการใช้ปากนะ เฮ้ยเธอทำได้เฉยเลย แล้วเธอก็เทซอสมันลงบนโต๊ะ เพื่อนของเธอไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจน แต่ก็อย่ายอมแพ้ล่ะลูซี่เธอมีงานที่ยากที่สุดเลยเธอต้องจัดการกับมันอย่างสร้างสรรค์ ใส่เฟรนช์ฟรายเข้าไปแล้วแล้วก็กินมันให้หมดเลยโดยการใช้ปากอย่างเดียว มันก็เป็นไปตามกฎแต่ว่ามันก็อร่อยใช่ไหมล่ะ โอเคตอนนี้รีบกินชิ้นสุดท้ายไปแต่ว่ามันหลุดมือไปก่อน ลูซี่ใจเย็นๆนี่มันมากเกินไปแล้วถ้าเฟรนช์ฟรายหล่นพื้นเธอจะไล่มันตามไปด้วยไหม อันแหละ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละนะดีจริงๆที่มีเพื่อนอยู่ด้วยกัน ฮีโร่ของเราทำได้ดีมากกับ challenge ที่แสนอร่อยนี้ หวังว่าคุณจะสนุกกับวิดีโอนี้หากคุณชอบกดติดตามช่อง Funny Do ของเรา พบกันใหม่เร็วๆนี้ครับ